สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. Sundry นะครับ วันนี้มาแนะนำการใช้งาน if และ IFS นะครับ ว่าใช้งานต่างกันยังไงนะครับ ใช้ในลักษณะแบบไหนนะครับ ตัว if ผมเคยพูดแล้วนะครับ แต่ว่า IFS ผมก็ยังไม่ได้พูดเป็นกิจลักษณะเท่าไหร่นะครับ โดยปกติแล้วการใช้ if เนี่ยถ้าเป็น if ลักษณะ if เงื่อนไขเดียวอะไรเงี้ยผมก็จะใช้แต่เพราะ if ธรรมดา ถ้ามีหลาย ๆ เงื่อนไข ผมก็จะใช้ IFS นะครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วส่วนมาก if ผมก็จะใช้ในการ จัดข้อความอะไรอย่างเงี้ย cleaning ข้อมูลอะไรตั้งเป็นทำ data model มากกว่านะครับ ก็ if นู่น if นี่อะไร if ข้าง if ตัวหนังสือมี if len เท่าไรอะไรอย่างงี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ จากทางช่องของเรานะครับ ถ้าท่านใดเมตตาที่จะสนับสนุนทางช่องก็สามารถที่จะกดปุ่มรูปหัวใจใต้คลิปได้เลยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างมากนะครับ ปุ่มขอบคุณนะ ปุ่ม thank you ปุ่ม super thank เนาะ เป็นพระคุณอย่างมากเลยเนาะมาดูนะครับว่าผมจะ สาธิตยังไงนะครับ ทำยังไงให้ดู ยกตัวอย่างเรื่องของการให้เกรดเด็กนักเรียนแล้วกันนะครับ ให้เกรดเด็กนักเรียนนะครับ อันนี้จะเป็นการ คิดเกรดนะแล้วกันนะครับคิดเกรดให้กับเด็กนักเรียนนะนักเรียนสอบวิชาภาษาไทยอ๋อพิมพ์ภาษาไทยผิด <laughs> ยอยักษ์เนาะเพิ่มยอยักษ์เข้าไป นะครับมาดูคิดเกรดโดยปกติเนี่ยเวลาคิดเกรดเนาะเราก็จะคิดว่ายกตัวอย่างให้ดูนะครับ เกรดก็จะประมาณนี้นะครับ เกรดอันนี้เป็นเกรดอะไรเกรด D D นะครับ เกรด D แล้วก็ C D อ้าวได้ E อ้าว D C B A โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้มาดูเวลาเราใช้ if นะครับ if ผมจะใช้ if ธรรมดาก่อนนะครับ if ธรรมดาเนี่ยถ้าเราจะทำในหลายเงื่อนไขแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะ ทำ if ซ้อน if เข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ if เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วครับ if ซ้อน if ไปเรื่อยๆเลยนะครับ มาดูนะครับ if นะครับ if มาดูเขาบอก เงื่อนไขนะครับนิพจน์เชิงตรรกะก็คือเงื่อนไข เงื่อนไขคืออะไร เงื่อนไขบอกว่า ตัว C2 นะครับ C2 มากกว่าหรือเท่ากับ 80 นะครับ ผมทำจากด้านบนลงมาข้างล่างนะ เวลาผมทำลักษณะแบบนี้ส่วนมากผมก็จะทำแบบนี้ มากกว่าเท่ากับ 80 นี่คือเงื่อนไข เราบอกว่าถ้าเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ เราก็บอกว่าให้เป็น A นะครับ แล้วก็เงื่อนไข ที่ 2 เลย ทีเนี้ยเรายังใส่เงื่อนไขเท็จไม่ได้นะครับ แล้วเราจะต้องซ้อน if เข้าไปเรื่อยๆ เพราะมีหลายเงื่อนไข เราก็ใส่ if เพิ่มเข้าไปอย่างนี้นะครับ if ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เหมือนเดิมมากกว่าหรือเท่ากับ 70 ครับ เมื่อกี้ 80 ละ 70 เราบอกว่าจะให้เป็น B นะครับ แล้วก็ if ต่ออีกเลยนะครับ เป็นเงื่อนใช้ตรรกะใช้เงื่อนไขไปเรื่อยๆจนจบนะครับ นี้นะครับ if c2 มากกว่าหรือเท่ากับ 60 ทีเนี้ย60 เราบอกว่า จะให้เป็น C เนาะ แล้วก็ if เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ใส่ if เพิ่มเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ทับถมไปเรื่อยๆนะครับ if มากกว่าหรือเท่ากับ 50 นะครับ เท่ากับ 50 เราบอกว่าให้เป็นเกรด D นะครับ เกรด D จากนั้นเนี่ยมันหมดละ หมดเงื่อนไขละ เราบอกว่าถ้ามันเป็นเท็จล่ะ เนี่ยเงื่อนไขเป็นเท็จเราจะใส่อะไรให้เขา ถ้าเรา ใส่ว่า เราก็บอกว่าตกก็ได้นะครับ ตก เนี่ยคือตก จากนั้น เราใช้ if มากี่อัน 1 2 3 4 เราก็ต้องมีวงเล็บปิด 4 ชั้นนะครับ นี่วงเล็บปิด 4 ชั้นอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้ เกรดมานะครับ เดี๋ยวผมขอลากดูนะครับปุ๊บปุ๊บมาเกรดเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้ เห็นไหมเกรดเขา ก็ตามเงื่อนไขครับ ตามเงื่อนไขอันนี้ก็ตก อันนี้ก็ได้ A นี่ก็ได้ A 2 คนอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้คือทำ if ในลักษณะ เงื่อนไขเยอะๆนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นเงื่อนไขเยอะๆแบบนี้จริงๆอ่ะมันจะมี อะไรนะเขาเรียกว่า มันจะมีตัว IFS เอามาใช้ก็ได้นะครับ แต่สวิตไม่รู้ไม่แน่ใจว่าสวิตใช้ได้หรือเปล่า ผมยังไม่ได้ลองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสวิตไปด้วยแล้วแล้วกันนะครับเพิ่งคิดได้ว่าสวิตจะทำได้ไหมคำสั่งสวิตนะครับอ่ะ ทีนี้มาดู IFS นะครับ IFS เนี่ยก็คือเราพิมพ์เท่ากับนะครับ IFS นะครับ มาดูเงื่อนไขของ IFS นะครับ IFS เนี่ยมันจะมีเขาจะมีเงื่อนไขแล้วก็ค่าเงื่อนไขแล้วก็ค่า ไม่มีเงื่อนไขที่เป็นเท็จนะ เงื่อนไขที่คุณตั้งไว้แล้วเขาจะเป็นค่าเลย เงื่อนไขที่ตั้งไว้แล้วเป็นค่าเป็นค่าส่วน if ธรรมดาเนี่ยเขาจะมีเงื่อนไข แล้วก็หากเงื่อนไขเป็นจริงให้เป็นค่าอะไร เงื่อนไขที่ไม่เป็นจริงจะให้เป็นค่าอะไร แต่พอเป็น IFS เนี่ยเงื่อนไขค่าเงื่อนไขค่าเงื่อนไขค่าไปเลยนะครับอ่ะยกตัวอย่าง IFS นะครับ ผมบอกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้มากกว่าหรือเท่ากับ 80 นะครับ ผมบอกว่าให้เป็น A นะครับ แล้วก็ ต่อเลยไม่มี if นะทีนี้ไม่มี if step ที่2เนี่ยเงื่อนไขที่ 2 ไม่ต้องมี if ครับ เลือกเลยครับ ตัวนี้มากกว่า หรือเท่ากับอย่างนี้นะครับ หรือเท่ากับ 70 นะครับ เราบอกว่า B นะครับ แล้วก็ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ 60 เราบอกว่า เราบอกว่าเป็น C นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวเดิมนะครับเอามาขอแซะทำสูตรที่นี่แล้วกันนะครับมากกว่าหรือเท่ากับ50นะครับ เราบอกว่าให้เขาเป็น D นะครับ ทีนี้ถ้าต่ำกว่านั้นล่ะ เราคำว่าตกเราจะเอามายังไงเพราะว่าตัวนี้มันจะไม่มีเงื่อนไขที่เป็น เงื่อนไขที่2เงื่อนไขที่เป็นเท็จนะครับก็เหมือนเดิมครับใช้เหมือนเดิม นะครับ C2 นะครับ C2 C2 น้อยกว่า น้อยกว่า50นะครับ50เราบอกว่าตกนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิดวงเล็บแค่ตัวเดียวอันนี้คือคำสั่ง if s นะครับเราจะไม่มี if ซ้ำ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 แต่จะมีข้อแตกต่างระหว่าง if กับ if s นะครับ if ก็คือมีเงื่อนไขแล้วก็หากเงื่อนไขเป็นจริงให้แสดงค่าอะไรหากเงื่อนไขเป็นเท็จเป็นค่าอะไรส่วน if s เนี่ยก็คือมีเงื่อนไข แล้วก็ค่าเงื่อนไขแล้วก็ค่าเงื่อนไขแล้วก็ค่าจะไม่มีเรื่องของความเป็นเท็จนะครับไม่มีเรื่องของหากเป็นเท็จนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้ผลลัพธ์เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราจะไม่ได้พิมพ์ if เยอะๆเหมือนตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดู formula text ก็ได้นะครับเท่ากับ formula text ผมบอกว่าตัวนี้แล้วกันให้ดูตัวนี้อ๋อ เนี่ย มาดูอันที่2เท่ากับ formula text เหมือนเดิม นะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวสูตรมันก็จะต่างกันเราสังเกตเห็นสูตรนะครับมันก็จะมีอันนี้จะมี if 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 if จนเยอะจนปวดหัวแต่อันนี้เราก็จะมี อันนี้ก็คือ if แล้วก็ค่า เงื่อนไขหากเป็นจริง เป็นตัวนี้นะครับแต่หากเป็นเท็จมันจะโดดมาเป็นตัวนี้นะครับแต่อันนี้เงื่อนไขค่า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 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมเมื่อกี้ผมคิดได้นะผมว่าเราดูว่าสวิตช์มันทำงานได้ไหมลองดูสวิตช์ก่อนนะครับ คำสั่งสวิตช์ขอทำตรงนี้แล้วกันมันได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพิ่งคิดได้ สวิตช์เนี่ย นี่โพสเหรอ นี่โพส ถ้าสมมติว่าตัวนี้ มากกว่าหรือเท่ากับ มากกว่าหรือเท่ากับมันทำได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ80เราบอกว่า A แล้วก็ C 2 70 อย่างเงี้ยได้ไหม B แล้วก็ C 2ให้ทำตรงนี้ได้กันนะครับ C 2มากกว่าหรือเท่ากับ 60 เนาะเราบอกว่าให้เป็น C อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ C 2มากกว่า หรือเท่ากับ 50 นะครับ เราบอกว่าเป็น D แล้วก็ C 2น้อยกว่า 50 เราบอกว่า 50 เราบอกว่าตก มันจะได้ไหม ไม่ได้ แสดงว่าไม่ถูกนะครับทำเอาสวิตช์มาใช้ไม่ได้นึกว่าสวิตช์จะใช้ได้ อาจจะได้นะ แต่ว่าเราต้องหาค่าให้มาลงก่อนแล้วกัน เพราะมันเป็นค่าของช่วงเนาะแต่สวิตช์เป็นคำโดดๆนะครับอ่ะ ทีนี้มาดูของเราก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเมื่อกี้ผมลบ formula text ไปทำ formula text ให้แล้วกันจะได้รู้นะ formula text นะครับ formula text ตัวนี้แล้วกันนะครับ จะได้คนที่ copy ไปนะครับ เขาจะได้ ดูเห็นนะครับ ตัวนี้แล้วกัน ครับ ก็จะสูตรก็จะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ก็ต้องเข้าใจสูตร 2 สูตรนะครับ บางคนน่ะชินกับการใช้ if แล้ว if เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขที่เป็นเท็จด้วยจริงเท็จแล้วมาทำ IFS แล้วก็งงว่าเฮ้ยทำไมฉันทำไม่ได้ เพราะว่าคำสั่ง IFS จะไม่มีเงื่อนไขที่เป็นเท็จนะครับ จะมีเงื่อนไขแล้วก็ค่าเงื่อนไขแล้วก็ค่าเงื่อนไขแล้วก็ค่า ถ้าเงื่อนไขถูกก็ได้ค่าเลยไขถูกก็ได้ค่าได้ค่าเลยอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดี ครับ